ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเย็นของวันที่ยี่สิบหกเดือนแปดเนาะ จะมาดูพริกขาวให้น้องเขา มีออเดอร์มาสี่โล เก็บไปแล้วประมาณน่าจะประมาณแปดโลได้ พริกนี้เกินคาด ปลูกไม่เท่าไหร่เนี่ย ประมาณน่าจะประมาณสี่สิบต้นนะ ความดกเขาก็โอเค แล้วก็น้องแม่บ้านเนี่ยต้องการเยอะเนี่ย เขาบอกว่าเผ็ดกินได้ แล้วคนก็ชอบกินพริกขาวก็มีพริกนี้มันเป็นพริกขี้หนูขาวเม็ดอวบ ไม่ใช่ เอ่อ มณี เอ่อ ไม่ใช่มณีขาวนะ มันคนละพันธุ์ มณีขาวมันจะแหลมๆ แล้วก็ไม่ใช่พริกกะเหรี่ยงนะ เนี่ย เม็ดมันจะเป็นอย่างเงี้ย กะเหรี่ยงจะเป็นอีกแบบนึง กะเหรี่ยงเวียงพิง ถ้ากะเหรี่ยงจริงๆแท้ๆน่ะ ยังไม่เคย ยังหาสายพันธุ์มาปลูกอยู่ มันต้องอยู่แถวแถวโน่น แถวเพชรบุรี ออกไปทางกาญบุรีนะ กำลังเสาะหาสายพันธุ์ ถ้าใครมีก็แนะนำมั่งนะ อืมอากาศร้อนด้วย ตอนเช้าพอดีติดส่งพริกอีก อีก อีกโซนหนึ่ง ที่นี่ก็ไม่เยอะหรอก ส่งให้ทางร้านก่อน พอดีทางร้านเขาไม่มีพริก พริกมันเพิ่งจะเริ่มแดง แต่พริกขาวนี่แดง แดงมาเร็วมากเลย นี่แค่นี้แหละ ต้นนี้ก็โอเคใช้ได้ นี่ สีแดงสด เปลือกเขาจะหนานะ ทำส้มตำเนี่ยอร่อยเลยเวลาเราตำส้มตำมันจะมีสีขาวสีส้มสีแดงนะ มันจะสีสันมันตัดกับ อ่า พวกส้มตำมันจะน่ากินมากเลย ค่ะดูฟากนี้ ฟากนี้ก็โอเคเนี่ย ต้นเดียว เมื่อกี้ดูฟากโน้นเนาะ ต้นเมื่อกี้ ความ ความดกก็โอเค ใช้ได้ มันเป็นเมล็ดพริกสายพันธุ์ควบคุม หนอนก็เยอะๆ พริกขาวเห็นไหม มีเหมือนกัน มีปัญหาเหมือนกัน นี่เห็นไหมเม็ดนี้มันร่วง อันไหนรอดจากหนอนก็เก็บขายเก็บกินเนาะ แบ่งกันกิน พริกขาวนี่หนอนจะเยอะ ถ้าเปรียบเทียบกับพริก เอ่อ เขียว ต้นนี้มันจะเหี่ยว ไม่ได้รดน้ำนี่ยิ่งเหี่ยว เช้าๆมันก็จะสด ถ้ามีฝนมาสักวันหนึ่งเนี่ยตกแบบเยอะๆนี่คงจะดี นี่เห็นไหม มีปัญหา ก็เก็บทิ้ง นี่ นี่ค่ะดูต้นนี้นะ ดูความดก ใช้ได้เนาะ เอ่อ คั่วไม่เหนียว คั่วไม่เหนียว สายพันธุ์นี้ คั่วไม่เหนียว เวลาเก็บก็จะเก็บสีส้ม แล้วก็สีแดง แล้วก็ส้มนี้ ส้มเยอะๆ มันก็จะเป็นสีแดง แล้วก็สีขาว ตัดกัน สีขาวจะเน้นมาผสม ผสมแดง ส่วนมากพริกนี้มันก็จะแบบ เป็นสีแบบนี้เนาะ ขาวๆออกส้มๆ เป็นแบบนี้ เราต้องรีบเก็บสีเหลืองๆเนี่ย แสดงว่าพริกแก่แล้ว สุกเตรียมที่จะสุกแดงแล้ว อันนี้เป็น มันยังอ่อน ดีนะต้นเตี้ย ถ้าต้นเตี้ยไม่เป็นไรหรอก นั่งเก็บ นั่งตักเก็บก็ได้ แต่ถ้าต้นสูงแล้วมันล้มก็มีปัญหา ก็จะเก็บแบบนี้ อ่า สีนี้จะเยอะ สีนี้จะเยอะ แล้วก็สีแบบนี้จะเยอะ อันนี้ก็เป็นพริกแก่แล้วนะ นี่ สีนี้ สีนี้ เป็นพริกแก่ แล้วต้นนี้ก็ใช้ได้ เวลาเก็บก็จะเก็บแบบนี้ ไม่รู้จะเก็บทันเปล่า นี่ตอนนี้ก็ห้าโมง หกโมงนี่ก็ค่ำแล้ว เดี๋ยวประมาณหกโมงครึ่งก็ออกไปข้างนอก พาลูกชายไปซ้อมเทนนิส เหมือนจะกลับมาจากโรงเรียนละ พ่อเขาไปรับมา อากาศร้อนช่วงนี้เขาจะไม่ปั่นจักรยาน พ่อเขาจะรับส่ง ญี่ปุ่นเนี่ย สัปดาห์นี้ร้อนนะ สามสิบห้า สามสิบหกองศา เม็ดเขาแน่นดีดี น้ำหนักดีด้วย น่าปลูกนะเนี่ย
ค่ะเช้านี้เก็บพริกต่อ เมื่อวานไปธุระ ต้องหยุดกระทันหัน เก็บต่อ ให้ครบสี่โล ต้องรีบเก็บ